Yeah, I flash.
Omen T B, Omen T B, Omen T B.
ดูมีดดิไอ้มีดเป็นอะไรวะวันเนี้ยไอ้เหี้ยใครเอาอีตรงอีโต้มาให้กูสับปะวะผมเคยฟังแล้วนะตอนอยู่เกาหลีเพลงอะแต่ฟังแค่นิดเดียวเนี่ยฟังท่อนนี้แหละที่เกาหลี
Hello.
Hello, bro.
What's up?
What's up? ปิดไว้ก่อนเกมมาแล้ว
やったよ。
เอาไม่หนี
No, no.
Smoking B.
Yeah, mid. I leave B.
Get out.
เออ
One, one. A.
敵残りいち名。パーフェクト。敵残りいち名。
ชุดแคมชุดแคมเออตัวอื่นวิ่งมาเช็คไอ้เหี้ยโดนแฟดเลน่าด้วยโอ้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  B main B main left side. Yeah, nice. Very nice. Yes, very nice. กล้องมันเห็นเห็นก็เหี้ยแล้วห้องกล้องมันหันซ้ายสัตว์เห็นมันก็วิ่งมาเช็คแล้วดิแล้วมันจะเข้าบอมทำไมอ่ะกล้องมันหันซ้ายครับนี่มันหันออกไปนี่
敵残りいち名。パーフェクト。
โอ้ยเพื่อนเล่นโหดงี้ก็ไม่ชอบดิจอนก็ไม่ได้เกิดดิวะเฮียกูก็นั่งมองเพื่อนยิงแล้วกันส่วนกูก็น่าจะมีแต่ช็อตโง่ๆครับพอเพื่อนเราโหดละเราก็เล่นโง่ได้ขออนุญาตไปเบส B main แล้วกัน
視界を塞ぐ。
You can smoke in each other.
ไม่ไม่
敵残りいち名。中央でキャリアダウン。
เอ้ B main B main B main
วิ่ง
เฮ้ยอะไรกับปืนอะไรเนี่ย
Okay, okay, okay.
敵残りいち名。A でキャリアダウン。
เจเมน โอ้โหมีดใหม่เร็วกว่ามีดธรรมดาจริงเดินเร็วเดินเร็วกว่าเหรอมันแค่เป็นท่าเหมือนเดินเร็ววะไม่ชัวร์วะมันคิดไปเองหรือเปล่าไม่ชัวร์ครับไม่ชัวร์อันนี้ไม่ชัวร์เลย
Twenty on.
คือมันต้องเท่ได้เลยอะไรก็ไม่รู้ว่าเกมกู
เอ้ยซีที
เฮ้ย อกหักแต่ยังอยากพยายามกับคนนี้ต่อ แต่ผมอกหักแต่ไม่กล้าบอกเมียอย่างงี้ได้ปะวะได้เหมือนกันมั้ง คิดอะไร
Six seven.
やり。
Nice shot.
最後の一人だ。
โอ้ร้อยหนึ่งยัดแม่เหลือไว้ทำไมวะเฮีย
敵残りいち名。
ร้อยหนึ่งอะเหลือไว้ทำไมอะพี่
เอฟ เค เอฟเค
เซ็งวะ
Yeah, okay.
ร้อยหนึ่งอะ เล่นแรงแพ้รัวอย่าถามผมเลยครับผมก็ยังทำหาชัยชนะมันอยู่
攻守を交代。
เพื่อนผมบอกว่าไอเลน่ามันแฮกอะ
ทีมนู้นเหรอ
เรานี่แหละ
มันค่าน้อยยังอะ
ไม่รู้
目を奪うよ。虫けらね。
ผมมีแถบเพื่อน เพื่อนไซเฟอร์เล่นคลาสสิกเหรอเพื่อน ในแรงต้องโกดนะเพื่อนเพื่อนเอาแถบสองอันเลยเหรอ เฮ้ยอันพิดิกชิบหายเลยว่าเจอไซเฟอร์คลาสสิกเงี้ย เฮ้ยโต้มึงคือมึงเล่นอย่างงี้ต่อหน้ากูอีกแล้วเหรอ
นิ้วมันไปโดนปุ่ม skill อะดิ
โอ้ โดนบุ่มแล้วกินอีก
กิฟมี bomb กิฟมี
視界を奪う。
仕留めた。
ありがとう。
แทบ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 
แต่มันว่า
Eh,
Okay.
in in in.
Fast able fast for you.
Wait, what? Eighty on Cypher.
目をつぶした。
Hundred Jett hundred Jett Jett
視界を塞ぐ。スパイクを
I can do I can do two one.
敵残りいち
Elbow flash, elbow flash.
最後の一人だ。
No ใช่ใช่
Are you a spot?
อ่า
Ah, dirt.
โอ้อ่า
Ah, who are you, man? Skip?
ที่บีลอย
Oh,
โอ้ยเฮียเพื่อนบอกไซส์ผมว่าแล้วผมได้ยินเสียงหลุดสกรีนไอ้เฮีย
One B.
เดี๋ยว smoke smoke smoke
Now now now.
逃げても無駄。
B may
Heaven, heaven.
One more one more.
B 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 B.
Bin bin bin.
B B B.
スパイ ク を設置。
Chill guys, chill.
ทำไมมันปล่อย เพื่อนเข้า
Oh my god, small.
Under careful.
最後の一人だ。
Omen half.
残りいち名。
ตามบราเดอร์นะช่วย
Uh, shoot. Be out. I flash.
Omen T B Omen T B Omen T B.
ไม่เหลืออะไรเลย เปลี่ยนมุมนี้ไม่ได้เว้ยเฮียกูหายไปห้าเล่มหมดทุกตัวใส่ใส่
Hunting.
あら。
I, I check, I check. Only one omen, only one omen, only one omen.
Omen, Omen half.
Hunting, hunting.
Back line.
スパイクを設置。
Uh, C T. C T, less C T.
最後の一人だ。
โหกูไม่รู้ว่าตัวเดียวใน site เฮียมันกล้าวาง bomb ได้ไงวะเฮีย
How much you tag him? Right.
ใครก็ไม่มีใคร cover มันเฮียทำได้ไงวะ งงเว้ยเฮีย
ได้
ผมคิดในมุมของผมผมคิดว่ามันจะวางหลอกแล้วก็ปาดขวาเพื่อเช็คว่ามีใครยัดมันไหมเศร้าจริง
Can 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 can.
เป็น smoke smoke
One vent, one vent.
โอ้ตัวมึงไม่หยุดยิงเลยเพื่อน
Two mid.
เข้า
Three mid, three mid, three mid, three.
ต้องช็อตแม่งปาดแบบ ตัวมันยังเดินอยู่นะแต่กระสุนเข้าหัวเฮีย
B main B main.
เอ้าอีกตัวเพื่อนเออ
B main last B main last.
Last, last, B main, last, B main. I can go back.
What's B main? What's B main? What's B main?
ง่ายดีนะเกม
Can be C T or not?
No no cannot cannot cannot.
เดี๋ยวน้ำเงินน้ำเงินเหรอเฉยๆว่าชอบสีเหลืองมากกว่าถ้าจะแบบ
Chill chill chill. I have smoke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 .
Vandal เหรอ เฉยๆครับ ไม่ได้รู้สึกว่าชอบขนาดนั้น แต่ซื้อว่าอุดหนุนครับ แล้วก็เบื่อเบื่อ skin ในคลังที่มี
Can get you.
敵残りいち名 A でキャリアダウン。
เอ
I have Marshall.
Fat.
Nice.
I can roll up if you want up.
แค่ลองเมาส์มี สี่ร้อยเก้ายี่สิบ สี่ร้อยเก้าสิบคูณเท่าไหร่นี่แหละ default อะครับไซส์มาตรฐาน ส่วนขายไหมมีครับ ลองทักมาใน IG กัน เดี๋ยวส่งรูปไปดู
Careful vent now, careful vent.
A でキャリアダウン。
Careful vent, vent, careful.
They got one.
敵残りいち名。
John.
อู้
Oh my god, bro. You saved my life, bro.
Yeah man.
Good, bro.
攻守交代前最終ラウンド。
Cancel, cancel, cancel.
ก็ดูมีดดิไอ้มีดเป็นอะไรวะวันเนี้ยไอ้เหี้ยใครเอาอีตรงอีโต้มาให้กูสับปะวะ มีดแม่งโคตรกือเลยสัส
攻守を交代。
แม่งหลายรอบแล้วมีดวันเนี้ยควยมัน nerf ปะวะ เออไม่มีอารมณ์ยิ้มหวานวะน้อง
Cypher, Cypher. Omen one way B main.
Flash.
โอ้ fucking P fire bro this angle is shit.
เช็คนะเพื่อนมุมนี้ยังไงก็โดนเช็คนะถูกไหมเอาทวีทวีทวีกล้องไม่ต้องยิงเลยเพื่อนมันรู้มึงอะ
最後の一人だ。チャージ切れ。敵残りいち名。
ไปแถบเพื่อนสักมุมเพื่อนสักมุมกูขอ
クラッチ。
Nice
叶うと思った。
โอ้ยไอ้มันเป็นไปได้เหรอวะเกม Valorant
เออเกม
คุยกูเกมแม่งดี
ทำได้ไงวะไอ้เหี้ย
แปลกเลยคนเล่นดี
ไม่แปลกเลยทำไมคนเล่นเยอะผู้ใหญ่เล่นบ่อยผู้หญิงชอบเด็กสตรีมีครรภ์เล่นได้ทุกเพศทุกวัย Valorant Thailand happy มาหน่อยเพื่อนคัดให้
เฮ้ยแต่
Light. Light elbow. Last elbow. Light.
One
One more one more elbow elbow เจ็ด
I fight I fight.
Go go. Box.
Just still elbow.
Still still.
Elbow elbow one more one more one more.
敵残 り
Elbow left, elbow left, elbow left, elbow left.
A でキャリアダウン。
Watch me, watch me. One more, right, right. Mail room, mail room.
ไอ้บุมบุ๊
I have, bye bye.
I dog B I dog B. One more B one more B omen.
M B, M B.
โอ้แม่
Left side, left side.
City, city.
เจ็ดเจ็ดเจ็ดโอ้อ๋อ two อ๋อ two guys.
残 り
Back side back side back side. โอ้ยอลอตเยอะจังไว้เฮีย new skin พูดไหมจอนก็โอเคครับผมว่าแล้วก็เลือกสีดีดีผมยังคิดอยู่ว่าจะอัพสีอะไร
Come picking B man. I think one on top.
I think B clear B clear B clear.
โอ้ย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 
No clear, no clear. B no clear.
I mean A clear.
clear A clear.
Play for yourself, bro.
I bomb up I bomb.
I lost city, I lost.
Still one side.
A でキャリアダウン。あとさんじゅうびょう。
Wait, wait, I can kill you.
City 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 city.
It's small city.
Wait, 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 behind you, behind you.
I think he saw you, he got him.
Yeah.
敵残りいち名。
City?
Yeah, yeah, yeah.
Smoking city, smoking.
Oh John, it's you bro.
Yeah man. ผมจะซับด้วยนะครับซับใหม่สวัสดีครับ
マッチポイント。
Can you flash them Sky flash them I mean flash around.
I I flash for you. Right.
Get picking, get picking.
Run one run.
One two lamp two.
One more, one more.
A でキャリアダウン。
I can take bomb, I can take bomb, chill, chill. I can take bomb, I can take bomb, chill, chill. Go B, go B, I can take bomb.
C T C T one.
Go B, go B, I can take bomb.
残り
Go B, check, go B, check. I can take bomb. One B smoke.
最後の一人だ。
เฮ้ย
โซเข็ม
hundred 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 ตัวมันกำลังจะลอยลงไป แม่งขอแค่ยิงเข้าเม็ดเข้าที่หัวแม่งไม่เข้าหัว <coughs> โอเค we win มัน save ทำไมอ่ะ
アタッカーの勝利。
Open the door, I can dog, bro.
Oh, you dog so far.
Right side clear. Three also clear. They play back side now.
I'm netting back side.
I flash back side, I flash back side one more.
No one back side. Yeah, drop, yeah, drop.
Have you?
Yep. I think he dropped back side already. Careful, careful. I can flash later after he.
Have flank.
I watch flank, I watch flank. One city, Jet City.
Two, I think.
残りいち名。
Yeah, Jet City.
パーフェクト。
最
高。やっぱりこうじゃないと見えないでしょ。
I'm blind, I'm blind.
I, I got, I got.
残りいち名。
Last link.
Stopping. โอ้ยแม็กกิ้งเฮียมันมองทำไมอ่ะเพื่อน
Eh.
爆弾起動。逃げた方がいいかもね。
หกสิบ
鈍すぎ。
One more.
One flank.
残りいち名。パーフェクト。
ชอบขออีกพี่
ชอบเฉย
ชอบเลยพี่
Flashing back side, flashing back side one more. Okay.
アラームボット展開。
Something open.
No flank.
敵残りいち名。
No recon.
Left, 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 left.
I'm gonna dot this.
แบงค์เว้ย
Taking back side. Something open.
Yeah.
Sata and Fang.
Four,
Yeah, I got cross, I got cross, I got cross.
forty-six. How much you take, Jet? One stair, one. Uh, Jet one H P.
残りいち名。
Uh,
กดโรนัลโตเออโจไอโตจัดไอ้กูหาเนี่ยหมดช่วงพามาแล้วนะเนี่ย
go see, maybe.
หนึ่งเจ็ดเนี่ยอย่างที่ลำบอกมันมีเวลาของมันเดิม
Upper. Two here.
One more.
มันมุมเดิมเลยว่ะเฮียกูโดดในซ้อมทำไมกูยิงได้ตลอดวะกูไม่เข้าใจ
One more, one more.
敵残りいち名。
Fucking love I can love my team.
I got one.
Break the door, Kapi.
Do you know?
One upper one B up.
You can follow my dog, John, if you want.
敵残り いち名。
One more you watch.
パーフェクト。
Nice. Hot.
Nice, Jet.
Flashing deep.
敵残りいち名。
ไม่ไม่ได้สักตัวเลยเสียดายว่ะไม่พี่ปิดเหรอ ปิดตามแอดปาร์ครับอยากลองดู โอเคนะผมว่าผมชอบนะ ผมรู้สึกว่าผมสเปร ย์ตามเป้าอะครับ
Go open three.
รู้สึกว่าโอเคดีดีกว่าเดิม One more one more I think two
You gonna take my mental man?
หลอมดิอย่างเงี้ยหลอมหลอมอีกดิเอา
One in three, one in three.
Okay, three.
เดี๋ยวอยู่
I'm in three already.
最後の一人だ。
In three, in three.
Careful.
Yeah.
B, B, B. Is it B?
Yeah.
C, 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 right?
Easy.
What?
C, C, C.
Oh, you see there?
อ๋อมันยังอยู่อีกเหรอวะเฮีย
Two C, two C. That's one more.
วันซีลองวันซีลองลัสซีลองเนี่ยเป็นไงมาช้าเพื่อน แย่ไหมล่ะ เพื่อนให้ไปรวมด้วย เรายังเลิกอยู่ อ่ะ
Let's go John.
เอ้ยเพื่อนไปนู่นแล้วเพื่อนเดินถึงซีแล้วเรายังเลิกอยู่เลย